ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sister Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการอ่านเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีสิงห์และคณะสิงห์นะคะ ในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า เมษายนนี้ ชาวราศีสิงห์และคณะสิงห์ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมถึงวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนะคะ channel นี้คุณสามารถเข้ารับชมได้ทั้งลัคนาและก็ราศีเลยนะคะ เราใช้หลักการแบ่งตามหลักของ Western Astrology นะคะ หรือว่าตามศาสตร์ของตะวันตก เพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ใช้หลักเกณฑ์การแบ่งตามนี้นะคะ และการอ่านในครั้งนี้ก็คือการอ่านโดยทั่วไปค่ะ หรือว่าการอ่านแบบ general reading นะคะ ซิดขอย้ำว่าคือการอ่านโดยทั่วไปนะคะ หรือว่าการอ่านแบบ general reading ก็คือเป็นการอ่านดวงโดยรวมของชาวราศีสิงห์หลายล้านคนนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้ที่จะตรงกันทั้งหมดนะคะ ก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือบางเคสอาจจะไม่ตรงเลย หรือว่าในบางเคสอาจจะสลับกันนะคะในเรื่องราวระหว่างคุณและเขานะ ก็ให้ลองพิจารณาดูว่าคุณตรงกับฝั่งไหนมากกว่านะคะ แล้วก็อย่าได้เอาเรื่องราวเหล่านี้นะคะไปคิดเป็นจริงเป็นจังนะคะ คิดเอาไปตัดสินใจอะไรในชีวิตนะคะ ให้ฟังไว้เพื่อเป็น guideline โอเค ทีนี้ค่ะของชาวราศีสิงห์และคณะสิงห์ใน episode นี้นะคะ main energy ที่ได้เนี่ย ก็คือ expectation นะคะ หรือว่าความคาดหวัง นั่นเองนะคะ ไม่รู้จะอธิบายอะไรเลย <laughs> นะคะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูการขยายความของไพ่ทาโร่กันนะคะ ว่าไพ่ทาโร่จะเล่าเรื่องราวออกมาไว้ยังไงนะคะ เกี่ยวข้องอะไรกับความคาดหวังที่ออกมา โอเค เอาล่ะ ในอดีตที่ผ่านมา energy ที่ได้นะคะ เป็นไพ่ The Hermit นะคะ หก ถ้วยนะคะ แล้วก็ Queen ถือเหรียญ สถานการณ์ตรงนี้ซิดมองว่ามันเป็นความรู้สึก คือความรู้สึกของคนทั้งคู่ไม่เท่ากันนะคะ แต่การแสดงออกอาจจะไม่ได้บอกอะไรคุณทั้งหมด เหมือนมีคนหนึ่งคนมีความรู้สึกว่าเจอคนนี้แล้วแบบถูกใจจังเลยอะทำไมเป็นคนที่น่ารักขนาดนี้อะไรเงี้ย มีความรู้สึกว่าเป็น soulmate connection ด้วย เพราะว่าคนคนนี้น่ารักมากเหลือเกินนะคะ เป็นความรักแบบกุกกิกอะไรประมาณนี้ หรือว่ามันมีความรู้สึกว่ามัน มัน มันเคยเจอคนนี้มาก่อนที่ไหนสักที่หนึ่งอะไรประมาณนี้ มันมีความผูกพันกันในแบบนั้นนะคะ แต่อีกคนคนนึงเขาก็ไม่ได้คิดอะไรนะคะ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้แสดงออกชัดเจนขนาดนั้นว่าเขาไม่คิดอะไร อือฮึ โดยรวมแล้วเนี่ยในอดีตที่ผ่านมาเหมือนแค่แบบดูกันเฉยๆ เหมือนใช้เวลาค่อยๆดูกันมาอะไรอย่างเงี้ยว่าในอนาคตเราจะเข้ากันได้ไหมอะไรได้ไหม แต่แน่ๆแหละ เริ่มต้นก็ไม่เท่ากันแล้วนะคะ มีคนหนึ่งคนมีความรู้สึกมากกว่า โอเค นี่คือในอดีต ทีนี้ใน episode นี้ energy ของคุณนะ แปดเหรียญ เจ็ดดาบ หกดาบ ซึ่งมีความรู้สึกว่าคุณคือคนที่ทุ่มเท คุณคือคนที่มีความรู้สึกมากกว่า คุณจะทุ่มเทความรู้สึกให้กับคนคนนี้มากๆ แปดเหรียญ มีความพยายามสูงมาก ถึงขั้นที่แบบ บางคนอาจจะแบบพยายามแบบหนักมากๆ บางคนอาจจะมีการแบบ เปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในตัวเอง เพื่อที่ว่าแบบจะได้เป็นคนคนนั้น คนที่เขาชอบอะไรแบบเนี้ย เออ ถึงขั้นนั้นเลยนะ คือแบบชอบมากไง ชอบมากๆ คือแบบทำ อยากแบบ จะทำทุกอย่างเลยให้เขามาชอบมาสนใจอะไรเงี้ย ไปๆมาๆก็มีความรู้สึกว่า เฮ้ย มันหนักเกินไป หมายถึงว่าสิ่งที่ทำอยู่ทุกวันนี้มันหนักเกินไป การที่พยายามเป็นคนที่แบบในแบบที่เขาชอบ การที่แบบเราพยายามที่จะเปลี่ยนแปลง พยายามทุ่มเทบางสิ่งบางอย่างให้เขาเนี่ย มันเหนื่อยเกินไป คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้รับอะไรกลับมาเลย เป็นการลงทุนที่สูญเปล่า นะ เจ็ดดาบมันดูเหมือนเป็นอะไรที่มันมากเกินไป อือฮึ และบางครั้งบางทีอาจจะมีแบบดราม่าอะไรอย่างเงี้ย ท้ายที่สุดแล้วคุณอาจจะตัดสินใจว่าจะ move on คือแบบดราม่าแล้วก็แบบ ออกไปจากชีวิตเขาเลยอะไรประมาณเนี้ย ทีนี้เขาคนนั้นของคุณนะคะ energy ที่ได้เนี่ยเป็นไพ่ The Sun สองเหรียญนะคะ เก้าถ้วย คุณไปดีลอยู่กับ อะไรเนี่ย <laughs> ก็คุณไปดีลกับคนที่ไม่แบบอยากที่จะมีความรัก แบบจริงๆอะไรเงี้ย ช่วงเนี้ย หรือไม่คุณอาจจะไปปลื้มคนที่แบบเขาฮอตมากๆ หรือว่าแบบมีเสน่ห์มากๆ เป็นคนที่โดดเด่นมากๆในสังคมอะไรประมาณเนี้ย แล้วมันดันมีโอกาสให้คุณกับเขาแบบปฏิสัมพันธ์กัน คุณก็เลยใช้โอกาสนี้แหละ เดินเลย เดินเกมเลย แต่แบบมันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดอะนะ เพราะว่าเขาคนนี้ มีคนหลายคนเข้ามาหาเขามาก คือนั่งอยู่เฉยๆไม่ต้องทำอะไร ก็มีคนเดินเข้ามาหาเยอะแยะมากมาย อะไรอย่างเงี้ย สลับรางทุกวันนะ เป็นว่าเล่นเลย แล้วก็ เขามองแค่ความสุข เขาไม่ได้มองถึงเรื่อง commitment เขาแค่แบบประมาณว่า โอเค อยู่กับคนนี้แล้วมีความสุข คุยกับคนนี้แล้วมีความสุข ใช้เวลากับคนนี้แล้วมีความสุข โอเค จบ คือไม่ได้ ไม่ได้มองอะไรไปไกลมากกว่านั้น เพราะฉะนั้นมันก็จะขัดกับคุณ เพราะว่า ดูๆแล้วคือตัวคุณเองไง สิ่งที่คุณต้องการก็คือคุณต้องการ ความสัมพันธ์อะไรที่มันมั่นคง คุณถึงแบบยังอยู่ตรงนี้ อือฮึ เพราะฉะนั้นซิดมองว่า ใน episode นี้คุณชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์คุณจะค่อนข้างอึดอัดกับการที่เขาแบบสลับไปสลับมา การที่เขาแบบ บางครั้งบางทีอาจจะมามาหายหาย หรือว่าคุณอาจจะต้องทนเห็นภาพบาดตาบาดใจ เห็นเขาคุยกับคนอื่น เห็นอะไรอะไรเงี้ย เพราะว่าด้วยความที่คุณทุ่มเทให้กับเขาลงไปมากๆเนี่ย ไอ้ทุกสิ่งที่ทุ่มเทไปน่ะ มันเหมือนการคาดหวังให้ได้ให้ได้สิ่งกลับมา ซึ่งมันไม่ได้ มันไม่ได้กับคนคนนี้ อือฮึ คุณก็เลยรู้สึกว่า เออ พอดีกว่า ไม่เอาดีกว่า อะไรประมาณนี้ ทีนี้แนวโน้มในอนาคต เอ่อ ตัวคุณเองนะคะ ได้เป็นไพ่ห้าถ้วยค่ะ ควีนถือดาบ แปดดาบ ซิก็ไม่รู้เหมือนกันว่านานแค่ไหนนะคะ คุณถึงจะตัดสินใจแบบนี้นะคะ จะมี โมเมนต์ที่คุณมีความรู้สึกว่าเออพอเถอะอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า ให้ไปเท่าไหร่มันก็ไม่ได้กลับคืนมา ไม่ใช่ คือไม่ได้กลับคืนมาแบบอย่างที่ต้องการ คือคุณรู้สึกผิดหวังกับคนคนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นคุณก็เลยมีความรู้สึกว่าโอเค ถ้างั้นพอดีกว่าไหม เพราะว่า ไม่ว่าเราจะแบบเราจะเศร้าหรือเราจะดราม่าหรือว่าเราจะอะไรเงี้ย เขาก็ไม่เห็นที่จะ ไม่เห็นที่จะแบบ มา มารู้สึกอะไรกับเราด้วยเลย คือถึงเราดราม่า คือเขาก็แบบ เขาก็แค่มองอยู่เฉยๆ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ทำอะไร แต่ว่าแปดดาบตรงนี้นะคะ ทำให้ซินมองว่าคุณจะ เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งอาจจะเป็น เหมือน ความรู้สึกเสีย เสียใจ ความรู้สึกผิดหวังของคุณน่ะ จุดจุดหนึ่งที่แบบมัน มันมากๆแล้วอะ คุณก็จะตัดสินใจ คุณจะมีการตัดสินใจที่จะปลดปล่อยตัวเองออกจากสถานการณ์ที่มันน่าอึดอัดเหล่านี้นะคะ แปดดาบ อ่าฮะ ไหนดูซิเขาคนนั้นจะคิดยังไงถ้าคุณจะไป เขาคนนั้น energy ที่เขาได้เป็นไพ่หกดาบค่ะ สามถ้วย Devil หาได้สนใจไหมนะคะ เขาก็ เออถ้าจะไปเหรอ โอเค ไป ไปก็ไป เผลอๆ ดีไม่ดี รู้หรือเปล่าว่าไปยังไม่รู้เลย เพราะว่าเขาค่อนข้าง enjoy กับชีวิตค่ะ คือเวลาของเขานี่คือแบบ enjoy กับชีวิตมากเลยนะ เขาก็ยังคงที่จะแบบ ทำอะไรที่แบบเขามีความสุข ทำอะไรที่มันตามแบบว่า ตามความต้องการของตัวเองอะ Devil เขายังมีความแบบ เสพติดกับ เขาเรียกว่าอะไรอะ อะไรก็ได้อะ เป็นอะไรก็ได้ที่แบบเขา เขาต้องการ จะเป็นกิจกรรม เป็นคนหรืออะไรอย่างเงี้ยที่เขาต้องการ เขาก็ยังจะแบบไปเสพติดกับตรงตรงนั้น กับสิ่งสิ่งนั้นอยู่นะคะ โดยที่แบบบางครั้งบางทีก็ คิดว่าเขาไม่ได้สนใจ เขา คือเขาไม่ได้แคร์ เขาไม่ได้แคร์เลยว่า จะอยู่หรือว่าจะไปจากเขาในตอนเนี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยในท้าย ท้ายที่สุดแล้วนะ ไพ่แนวโน้มใน อนาคตเนี่ย ที่ออกมาเนี่ยเป็นไพ่ Death The Fool สามดาบ คือแบบว่า โอเค คุณคงทนตรงนี้ไม่ได้อีกแล้วนะคะ คุณก็จะจบนะคะ แล้วก็ คงจะไปเริ่มต้นใหม่ที่ไหนสักที่หนึ่งนะคะ แต่ว่ามันเป็นแบบเนี้ย <laughs> คือสามดาบตรงนี้เนี่ย มันหมายถึงว่าคือคุณผ่านมือสั่นทำไม มันผ่านการที่แบบ การที่คุณเจ็บอะไรมา หลายครั้งหลายหนแล้ว หรือไม่คุณก็อาจจะรู้สึกผิดหวังกับคนคนนี้มาหลายครั้งแล้วอะไรเงี้ย มันเหมือน มันเหมือนเป็นแผลที่อยู่ในใจนะคะ มันจะมันจำเป็นที่จะต้องใช้เวลาในการ heal อ่ะฮะ ประมาณนี้ เพราะฉะนั้น expectation ใบนี้นะคะ ชัดเจนมาก คุณชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์คะ episode นี้คุณจะมีเกณฑ์ว่าจะผิดหวังค่อนข้างสูง ใช้คำนี้แล้วกัน <laughs> มีเกณฑ์ที่จะผิดหวังค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นเนี่ย ในการที่จะเริ่มต้นกับความสัมพันธ์อะไรใดๆกับใคร ซึ่งมีความรู้สึกว่าการคาดหวังบางทีก็ค่อนข้างที่จะอันตรายนะคะ แต่ถ้าไม่คาดหวังเลยมันก็จะไม่ผิดหวัง แต่ใครจะทำได้ ไม่รู้ โอเค เดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำจาก Angel Answer กัน ใบแรก There is something better มีบางอย่างที่ดีกว่านี้รออยู่นะจ๊ะ Improving health นะคะ ใบสุดท้ายคือ wait โอเค นางฟ้าต้องการที่จะบอกว่า เอาละออกมาเถอะนะคะ ออกมานะคะ มาฮิลตัวเองซะ มาอะไรจัดการอะไรกับตัวเองซะ เพราะว่าดูแล้วจากสถานการณ์ทั้งหมด เขาคนนั้นแทบจะไม่ได้รู้สึก หรือว่าแทบจะไม่ได้สนใจอะไรคุณเลย ว่าคุณชอบเขา คุณอะไรยังไง คือมีแต่คุณที่แบบให้ ให้ ให้ ให้อย่างเดียวนะคะ คือถ้าให้แบบไม่คิดอะไรมันก็จะไม่ มันก็จะไม่รู้สึกอะไร แต่ถ้าให้แบบคาดหวังมันก็จะเจ็บ เหมือนเคสนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ให้ดึงตัวเองออกมา ตอนนี้ดึงตัวเองออกมาเถอะ เพราะว่าในอนาคตข้างหน้า there is something better มีบางสิ่งบางอย่างที่ดีกว่านี้ การพยายาม การทุ่มเทแบบอะไรแบบเนี้ย จริงๆซิว่ามันเป็นสิ่งที่ดี แต่ว่ามันก็ต้องดูด้วยว่าคนที่เราจะให้เนี่ยอยากได้ไหม หรือคนที่เราจะให้เนี่ยเขา เขา เขาพร้อมไหม เขาพร้อมที่จะรับจากเราไหม ดูดูไปแล้วคนคนนี้คือมีคนที่แบบเทคอะไรให้เขาเยอะ จนเขารู้สึกว่าเขาไม่รู้สึกว่าเขาขาดอะไร เขาแค่แบบอยากจะ enjoy ไปเรื่อยๆ มากกว่า โอเค improving health ใช้เวลาในช่วงนี้ในการ heal ตัวเองนะคะ เหมือนเมื่อกี้ที่ซิดบอกไป แล้วก็ครั้งหน้าถ้าจะตกหลุมรักใครหรือว่าอยากที่จะลงทุนความรู้สึกอะไรกับใคร ให้คุณรอก่อนนะคะ ลองศึกษากันไปสักพักนึงก่อน คุยกันไปสักพักนึงก่อนนะคะ ค่อยๆเรียนรู้กันไป อย่าแบบ อย่าแบบทุ่มตุ้มเดียวแบบนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเจอคนแบบนี้อีก คุณก็จะเจ็บอีกนะคะ อย่างที่ซิดบอกไป ถ้าทุ่มเทแบบให้แบบไม่คิดอะไร ก็จะไม่เป็นอะไร แต่ถ้าให้แบบคาดหวัง มันก็จะผิดหวัง เพราะฉะนั้นไปจัดการกับความรู้สึกของตัวเองก่อนเลยอันดับแรกนะคะ เอาล่ะเป็นกำลังใจให้นะจ๊ะ แล้วก็ใน episode นี้ก็จะเป็นประมาณนี้ของชาวราศีสิงห์และคณะสิงห์นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณสำหรับการ subscribe การกดไลค์ คอมเมนต์ดีๆนะคะ คอมเมนต์ที่น่ารักซิดอ่านหมดเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นกำลังใจดีๆนะคะ ให้ซิดทำงานต่อไป แล้วก็ viewer คนไหนนะคะที่มีความคิดเห็นอยากที่จะติชมอะไร หรือว่าอยากที่จะให้แก้ไขปรับปรุงอะไรตรงไหนก็แจ้งไว้ได้นะคะที่คอมเมนต์นะคะซิดก็พร้อมที่จะแก้ไขแล้วก็ปรับปรุงให้งานมันดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ แล้วก็เดือนนี้มี discount สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับคนที่เข้ามาดูดวงส่วนตัวด้วย ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามารายละเอียดต่างๆอยู่ที่ description box เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอเค เอาละค่ะ รักษาสุขภาพกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันใหม่ใน episode หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ